ฟังดูแล้วไม่เห็นมีของดีเลย แต่ทำไมปราบไม่หมด
คนที่เสพเนี่ยคิดว่าไปบำบัด ในสิ่งที่ตัวขาดหรือว่าเพื่อให้การทำงานเนี่ยได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นก็เพื่อเพื่อชีวิตของตนเอง แล้วอีกประการหนึ่งผมกำลังจะเสนอท่านอยู่เหมือนกันนะครับว่าการที่ปราบไม่หมดนั้นเนื่องจาก ความรับผิดชอบเนี่ยยังไม่ชัดเจนซึ่งผมอยากจะพูดอยู่เหมือนกัน
เป็นยังไงครับความรับผิดชอบไม่ชัดเจน
คือทุกหน่วยทุกองค์กรชุมชนหรือสถาบันใดก็ตามจะต้องมีผู้บัญชาจะไปเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นครูประจำชั้นจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า ในประเทศไทยเรามีประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน หมู่บ้าน คนในหมู่บ้านประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน คนก็ตาม ผู้ใหญ่บ้านจะต้องรู้ จะต้องรู้ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยใครมีพฤติกรรมเอาเฉพาะเรื่องนี้แล้วกันว่าติดยาบ้าเสพยาบ้าบ้าง ถ้ารู้ตรงนี้ต้องมีความรับผิดชอบ ในโรงเรียนก็เช่นเดียวกัน ครูประจำชั้นเด็กเพียงสามสิบแปดคนสี่สิบหรือไม่เกินห้าสิบคนต้องทราบ
ก็คือมันแพร่ระบาดค่อนข้างเร็ว และการแพร่เนี่ย มันสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจพอสมควรเท่าที่ฟังก็คือว่า
อืม
ขณะนี้คนเริ่มกระจายมาขายเป็นรายย่อยมากขึ้น
อืม
พอพอการขายเนี่ย ลงไปในรายละเอียดมากขึ้นก็จะลงลึกในชุมชนมากขึ้น นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ย ตัวคนที่เป็นคนขายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะไหวตัว ยกตัวอย่างเช่นในแง่ของกฎหมายนะครับ ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ถูกจับ
อืม
คดีค้ายายาเสพติดเนี่ยจะถูกลงโทษแต่ถ้าเอาลูกมาขายเนี่ยการการจับเด็กนะครับถ้ายิ่งต่ำกว่าแปดปีลงมาเนี่ย จะไม่มีโทษแต่ถ้าสูงกว่านั้นก็จะต้องขึ้นศาลคดีเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่จะเน้นการคุมประพฤตินั่นเจว่าขณะนี้ในแง่ชุมชนแออัดทั้งหลายเนี่ยตัวแปรในการใช้เด็กมาเกี่ยวข้องการค้าเนี่ยจะสูงมาก
อืม อืม
ในโรงเรียนต้องยอมรับความจริงว่า เด็กเนี่ย จะเป็น direct sale นะครับ
เด็กเป็นเด็กเซล
ครับผมวิธีการขายก็ก็มันก็หลากหลายนะครับบางคนก็ขายขายสิบได้หนึ่งขายสิบก็ได้หนึ่งเม็ด ย่อยไปกระทั่งว่าในหนึ่งเม็ดแบ่งเป็นสี่เสี้ยวขายสามเสี้ยวได้หนึ่งเสี้ยว
อืม
มันมันไปไกลมากในรายละเอียดนั้นด้วยไอ้การกระจายตัวแบบนี้เนี่ย มันปราบได้ยากมากเพราะจับไปตรงไหนก็เจอจับไปตรงไหนก็เจอนะครับแล้วเราเจอเด็กนี่เราสะอึก มันมันเป็นความละเอียดอ่อนมากว่าถ้าเราเจอเด็กที่ขายยาเสพติดเราจะทำยังไง
ยาเสพติดที่ปราบไม่หมดเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวเบ้งๆอยู่ข้างหลัง ผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นมีสีหรือไม่มีสีก็ตามมันมีผู้มีอำนาจอยู่ข้างหลังนี่จริงไหมครับ
ผมผมคิดว่าไม่มากครับ นะฮะผู้มีอำนาจนี่ไม่มาก
ไม่มาก แสดงว่าไม่ปฏิเสธผม
ก็ต้องมีบ้างนะครับ ทุกวงการเนี่ยผมผมผมอาจจะพูดได้เลยนะทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งข้าราชการ ในกระทรวงมหาดไทยครูบาอาจารย์เนี่ย มี
เกี่ยวพัน
เกี่ยวพันครับ
ครับ
แล้วเราก็พยายามที่จะสาวไปให้ถึงหมด นะแต่พวกนี้เป็น ส่วนย่อยนะ
ตอนนี้ทราบชื่อบ้างหรือเปล่าครับ
ที่ ปปสเขามีอยู่ครับ
ปปสมี
เขามีอยู่แต่ว่าหลักฐานในการจับกุมนั้น นะฮะต้องต้องชัดเจน นะ
ทางกองทัพมีไหมครับ
เราก็พอทราบนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานเช่นเดียวกัน
ครับ
ผมเองในฐานะประชาชนชาวบ้านอยากรู้จริงๆว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยขนาดไหน
คือก็มี คือทางกองทัพเนี่ยคงมีน้อยมากแล้วก็ยังไม่ชัดเจนผมผมขอยืนยันกันแต่ระดับล่างๆเนี่ยก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจ แบบสมัครเล่น เมื่อสมัครเล่นแล้วก็กลายเป็น ยืดเยื้อยาวนานมาอย่างนี้เป็นต้น
ยังผมได้ยินว่าชอบมีแถวเมืองกาญ ไม่ว่ากองทัพมีไหมครับในเมืองกาญ
ไม่ไม่ได้ข่าวนะทางกองทัพไม่มี หน่วยหน่วยทหารกองพลราบที่เก้าที่นั่น
ไม่ได้ข่าว ครับ
ไม่มีข่าวครับ
อืม แต่เมืองกาญเนี่ยผมได้ยินเยอะเหลือเกินอะไรอะไรก็ตามไปเริ่มเมืองกาญไปจบเมืองกาญไปต่อที่เมืองกาญเนี่ย
เป็นเพราะว่าชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านยาวมาก
อ๋อเป็นเพราะชายแดนครับ
สองพันสี่ร้อยกิโลเมตรชายแดนอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกชนิดอยู่แล้ว
มีคนบอกว่าบางรอนนั้นก็สัมพันธ์แน่กับคนที่มีสีไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์นั้นยังได้มีการ์ตูนล้อกันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เขาบอกว่า โฉมหน้า ผู้มีหน้าที่ไล่ล่าบางรอนแล้วเขาก็บอกว่านี่นะครับคือโฉมหน้าที่แท้จริงของสมุนบางรอนอันนี้เกินเลยไปหรือจริงครับคุณนพดลครับ
ผมคิดว่าเกินเลยไปนะครับ มีแต่ส่วนน้อยนะครับที่ ไปสนับสนุนในเรื่องนี้หรือว่าไปร่วมค้าเสียเอง ซึ่งพอมีพยานหลักฐานเราก็ดำเนินคดีอาญา
อืม
ในระดับสารวัตรด้วยซ้ำไปนะครับทองพระภูมิเนี่ยผมก็เห็นใจเขาคือบางรอนเนี่ยไปตรงนั้นในฐานะที่เป็น นักธุรกิจมีสตังค์แล้วประสบความสำเร็จแล้วคล้ายๆมีสตังค์ก็แจกตำรวจบ้างอะไรบ้างเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้เฉลียวใจว่าตัวบางรอนนี่คือผู้ค้ายาเสพติดซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมันค้าอยู่ในกรุงเทพ
อืม
ที่หนองจอกนี่เองนะครับ
ครับ
ตัวตำรวจหนองจอกเองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ถึงได้ถูกลงโทษหนักหน่อยเพราะว่า ปล่อยปละให้มีการ ค้าอย่างเป็นรูปขบวนการอย่างใหญ่โตอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ไม่รู้ไม่เอาใจใส่อย่างนี้ครับส่วนตัวตำรวจทองพระภูมิก็โดนน้อยหน่อยแต่ตัวที่มีส่วนร่วมเอาเราดำเนินการเลยนะครับ แต่ผมต้องขอเรียนว่าตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความตั้งใจในการทำงานอย่างยิ่ง ก็มีบ้างที่ออกนอกลู่นอกทางตรงนี้ท่านรัฐมนตรีท่านกำชับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าให้เอาจริงเอาจังซึ่งอาจารย์ก็คงเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราปัดกวาดบ้านเราเต็มที่เลยนะครับเราดำเนินการอย่างเฉียบขาดเลยนะครับเพื่อให้ คนที่จะทำงานร่วมกับเราในโอกาสต่อไปเนี่ยมีความไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งครูใหญ่ตามโรงเรียนต่างๆที่ท่านจะมาให้พวกเราเข้าไปช่วยเด็กเล็กท่านจะได้ไว้วางใจว่าโอเคนะตำรวจตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะภาพเขาสะอาดสะอ้านขึ้นเขาจะได้ทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหาเด็กได้ครับ
การข่าวของผมนะครับก็คือข่าวลือบอกว่าคนเนี่ยระดับนายพล ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือไม่ว่าจะเป็นตำรวจเนี่ยอันนี้พอจะยืนยันข่าวลือของผมได้ไหมครับ
ก็คงไม่ว่ากำลังหาหลักฐานอยู่ครับ
แสดงว่ามีร่องรอยอยู่
ก็ก็ก็ข่าวลืออย่างท่านว่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ มัน มันเกิด แบบไปพัวพัน จะด้วย เจตนาหรือไม่นะฮะตอนนี้กำลัง ดูแลอยู่
ทหารมีไหมครับนายพล
คือผมว่าคงไม่จำเป็นต้องพูดว่าเป็นนายพลนายพันในหรือเด็กขนาดไหนก็ตามผมว่าอยู่ที่พฤติกรรมมากกว่า
อืม
เพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กขนาดไหน เอาว่าคนนั้นมีพฤติกรรมหรือไม่ อยู่ในสถาบันไหนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีสถาบันไหนที่จะไปส่งเสริมในเรื่องนี้อยากจะปราบอยู่แล้ว
มุมมองชาวบ้านเนี่ยที่เขาไม่กล้าเขากลัวเนี่ยเขากลัวเรื่องจ่าเรื่องตำรวจเล็กๆนี่แหละ ถ้าพูดยังไม่เกรงใจนะครับ
อืมอืม
อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นอ่ะเขาบอกบอกไปกลายเป็นคนบอกถูกครูจากตำรวจนี่แหละในท้องที่
อืม
เล็กๆนี่แหละกลายเป็นชาวบ้านกลัวตัวเล็กๆเพราะตัวเล็กมันติดกับชาวบ้านนะนายพลไม่ได้มาติดกับชาวบ้านหรอก
อืม
นั่นขนาดนี้ผมว่าเงื่อนไขใหญ่ขนาดนี้ก็คือเขากลัวตัวเล็ก ที่เขาไม่กล้าพูดทั้งหลายเนี่ยเขากลัวว่ามันใกล้ตัวมาก นักเรียนก็เหมือนกันนะฮะบอกรู้จ่าคนไหนขายเนี่ย รู้ครูคนไหนขายต้องไม่กล้าพูดพอพูดไปมันถึงตัวเลย ครูบางคนโดนตีคว่ำหน้าโรงเรียนเนี่ยครั้งเดียวครูต้องเรียนหงอหมด
วิธีแก้ก็คือต้องต้องปราบแหล่งใหญ่ทั้งหมดนะครับ ในการนำเข้า
อืม
ต้องปราบให้ได้
สกัดตรงจะนำเข้าตรงนี้นะครับ
ตรงนั้นซะก่อน ครับในส่วนข้างในเนี่ยเราต้องค่อยๆแก้คือหนึ่งต้องต้องต้องป้องกัน ผู้ที่ยังไม่เสพอย่าให้เข้ามาเสพ